สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ วันนี้เจอกันกับพี่หมิ่นนะคะ เรื่องการสวนอุจจาระนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการสวนอุจจาระด้วยน้ำสบู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนนะคะ เข้ามาแป๊บหนึ่งอ่ะมีคนเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วนะลูก พิมพ์ชื่อเลขที่รุ่นไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคะแนนในส่วนการเข้าเรียนให้พวกเราเป็นคะแนนช่วยด้วยนะคะ วันนี้การสวนอุจจาระด้วยน้ำสบู่นะคะ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษของของตัวน้องอุจจาระเนี่ยนะคะ จะเรียกว่า soap suds enema นะคะ ให้เดี๋ยวจะมีคำพวกนี้ที่เราจะต้องเอาไปตอบลงในใบงานด้วยนะคะ วันนี้ไม่มี คลิปที่เราต้องทำแต่ว่าพวกเราจะต้องอได้เรียนรู้นะคะ ว่าสวนอุจจาระด้วยน้ำสบู่เนี่ยสวนไปทำไมนะคะอ่ะโอเค น้องพิมพ์ชื่อกันมาเรียบร้อย โอเค วันนี้เข้าเรียนกันนะคะ ใครที่มาดูย้อนหลังเราก็พิมพ์ชื่อเลขที่รุ่นแล้วก็บอกว่ามาเข้าเรียนย้อนหลังได้เลยนะคะอ่ะวันนี้มาเริ่มเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ พูดถึงชื่ออุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มีถุงมือสะอาดนะคะ คนละหนึ่งคู่เราก็เตรียมไว้น้องคนไหนที่แบบว่าอยากจะลองเอาไปฝึกก็ลองฝึกได้เลยนะคะ มีถุงมือสะอาดหนึ่งคู่นะคะอ่ะตัวต่อไปจะเป็นชามรูปไตนะคะ ชามรูปไต emesis basin หรือว่า พัด basin ก็ได้นะคะ ใครจะเรียกชื่ออันไหนก็ได้นะคะอ่ะส่วนต่อไปเลยก็คือจะเป็นน้ำสบู่นะคะ หรือว่าสารละลายสบู่นะคะ ก็คือเอาสบู่มาละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ในที่นี้เราจะใช้น้ำสบู่เนี่ยสามสิบมิลลิลิตรนะคะ ก็เลยเตรียมไซลิงอันใหญ่มาสำหรับตวงไว้ด้วยนะคะอ่ะต่อไปจะเป็นน้ำต้มสุกนะคะ น้ำต้มสุก หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน ก็คือตรงนี้หนึ่งลิตรของเรานั่นเองนะคะอ่ะมีผ้าก๊อซที่เตรียมไว้สำหรับไว้ทา เค วาย Gel ก็คือสารหล่อลื่นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เตรียมไว้นะคะ เราก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดก้นด้วย อาจจะเป็นทิชชู่หรือว่าก๊อซก็ได้นะคะ ที่เราจะเอาไว้เช็ดตอนตอนสุดท้ายเนาะอ่ะมาถึงตัวนี้เราก็จะได้เจอกันในโรงพยาบาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขาจะเรียกว่าหม้อสวนนะคะ หม้อสวนอุจจาระนะคะ ตัวนี้หรือว่าถ้าบางที่เรียกก็จะเรียกว่าเป็นขวดดีท็อกนะคะ เขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้ว่าขวดดีท็อกเนาะ ตัวนี้ชื่อของมันนะคะก็คือ Enema Can นะคะ Enema Can มาพร้อมกับสายแบบนี้เลยนะคะ Enema Can นะ เสาน้ำเกลือนะคะ ไอ วี stand นะคะ ไอ วี stand นะคะ หรือเรียก stand เฉยๆก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะ จะเป็นกระโถนนะคะ หรือเราเรียกว่าเป็นหม้อนอนนะคะ ตัวนี้เรียกว่า bedpan นะคะอ่ะแล้วก็ผู้ป่วยของเรานั่นเองนะคะ ในส่วนนี้อ่ะทีนี้การสวนอุจจาระเนี่ย คือบางทีถ้าเกิดผู้ป่วยที่เขานอนโรงพยาบาลเป็นเวลานานเนี่ยเขาไม่ขับถ่าย เราก็จะมีการเตรียมสวนอุจจาระนะคะ หรือผู้ป่วยบางคนที่อาจจะต้องไปดูบริเวณลำไส้เนี่ยเขาก็จะต้องสวนอุจจาระให้เรียบร้อยนะคะ เผื่อบางทีสอดกล้องเข้าไปเงี้ยนะคะ ไม่เจออะไรเลย เจอแต่อุจจาระมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องมีการเอาของเสียตัวเนี้ยออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำการตรวจหรืออะไรใด ๆ ก็ว่าไปนะคะ ในโรงพยาบาลอาจจะใช้หลายตัวนะคะ อาจจะเป็นน้ำเกลือ normal saline ก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำให้ดูเกี่ยวกับการสวนด้วยน้ำสบู่นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนว่า เวลาเราจะไปเปิดพวกที่เป็นอวัยวะในส่วนลับเนี่ย เรานอกจากปิดม่านแล้วเนี่ย เราก็ยังต้องปิดตาให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะ เหมือนกันกับเรื่องที่สวนปัสสาวะเนาะที่เราจะมีการปิดตาให้ผู้ป่วยก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบเขารู้สึกเขินอายเนาะบางทีเราอะไปนอนโรงพยาบาลถ้าเกิดสมมุติเขาต้องทำอะไรเกี่ยวกับช่วงน้องผู้หญิงก็จะมีช่วงหน้าอกด้วยใช่ไหมในส่วนนี้เขาก็ให้ปิดตาเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่เห็นอะไรเลย เราก็จะรู้สึกดีกว่านะคะ ไม่รู้สึกปลอดภัยกว่าเนาะอ่ะทีนี้ผู้ป่วยของเรานะคะ ก่อนก่อนอื่นเลยเนี่ย เราเตรียมอุปกรณ์อะไรมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกกันเนาะเราจะต้องถามชื่อผู้ป่วยก่อนนะคะ ต่อให้เรารู้แล้วแหละว่า คนเนี้ยที่นอนเตียงเนี้ยชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ เราก็ต้องถามเพื่อให้เขาพูดออกมาเป็นชื่อเขาอย่าไปถามว่า สวัสดีค่ะ ใช่คุณสมหญิงไหมคะ ใช่คุณสมชายไหมคะ แบบนี้ไม่เอานะลูกให้เขาพูดเป็นชื่อเขาเลยนะคะ ถ้าเขาพูดชื่อมาว่าอ๋อผมสมชายครับ เราก็ถามไปอีกว่านามสกุลอะไรคะ เพื่อให้มันตรงกับข้อมูลที่เราได้มา เพื่อที่เราจะได้ไม่ทำหัตถการในเรื่องนั้นอะผิดคนนะคะ สมมติสมชายเหมือนกันนอนเตียงติดกันเลย แต่ว่าคนหนึ่งนามสกุลหนึ่งอีกคนหนึ่งก็นามสกุลหนึ่งนะคะ ถ้าเราถามแค่ว่าสมชายใช่ไหมคะ เขาตอบว่าเอาก็ฉันชื่อสมชาย ฉันก็บอกว่าใช่ครับ ผมสมชายครับ แต่เราไม่ไม่รู้นามสกุลอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ สมชายหนึ่งอาจจะแค่สวนอุจจาระ แต่สมชายสองจะต้องไป ตรวจลำไส้เนาะสมชายหนึ่งแค่ถ่ายไม่ออกเฉยๆนะคะ อาจจะทำผิดคนได้นะคะเพราะฉะนั้น เราต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะในส่วนนี้ ปิดตานะคะ ทีนี้ เรื่องการสวนอุจจาระเนี่ยมันจะต้องจัดท่าให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะซึ่งผู้ป่วยที่จะต้องสวนอุจจาระ เราจะได้เรียนอนาโตมีเนาะอนาโตมีของเราเนี่ยลำไส้ใหญ่มันจะออกไปทางขวาก่อนนะคะมัน ออกไปทางขวาขึ้นบนนะคะแล้วมันจะอ้อมออกมาทางซ้ายก่อนที่จะออกเป็น รูทวารนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นการจัดท่าให้กับผู้ป่วยมันจะสัมพันธ์กันนะคะกับเรื่องอนาโตมีเพราะฉะนั้นผู้ป่วย จะต้องนอนตะแคงซ้ายกึ่งคว่ำนะคะ ถ้านอนนะลูกถ้านอนตะแคงซ้ายกึ่งคว่ำเราจะเรียกว่าท่า Sims position นะคะซึ่งเวลาเราจะพลิกตัวเนี่ย เราจะต้องจับ มือขวาของผู้ป่วยนะคะเพราะเราจะตะแคงซ้ายใช่ไหมลูกเอามือขวาของผู้ป่วยเนี่ยพาดบริเวณหน้าอกของเขานะคะ จับขาขวาขึ้นมาตั้งชันนะคะเพื่อที่จะง่ายต่อการพลิกตัวเขานะคะให้เรา สองมือเนี่ยมือแรกเราอ่ะจับบริเวณหัวไหล่นะคะบริเวณหัวไหล่เพื่อที่เรากำลังจะพลิกนะคะกับอีกส่วนหนึ่งจับบริเวณสะโพกเขานะคะ ค่อยๆดันไปเวลาดันไปอย่าไปผลักจนสุดแรงไม่งั้นเขาจะ เตลิดไปได้นะคะมันจะเลยเนาะมันจะนอนคว่ำไปเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะจัดท่า ให้กับผู้ป่วยเนี่ย เราต้องนึกว่าฉันกำลังจะต้องพลิกตัวผู้ป่วยเพราะฉะนั้นถ้า ฝั่งตรงข้าม มันไม่มีอะไรกั้นเลยเป็นไงลูกผู้ป่วยอาจมีสิทธิ์ตกเตียงได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เราถ้าเกิดมีการจัดท่าอะไรพวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็ตามนะคะ ต้องขึ้นราวกั้นเตียงด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดเราทำผู้ป่วยตกเตียงเนี่ย มันผิดนะคะเป็นความผิดเลยนะคะในในสายอาชีพนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นราวกั้นเตียงให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเวลาพลิกไป อย่าไปผลักจนสุดแรงนะคะต้องมี จังหวะดึงกลับเข้ามาด้วยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยไม่น่าคว่ำไปชนกับราวกั้นเตียงเลยนะคะ อ่ะ เราก็ทำการพลิกตัวเรียบร้อยแล้วใส่ถุงมงถุงมือทีนี้ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องเตรียมของของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่นอนแก้ผ้านานเกินไปเนาะ อย่างที่บอกนะคะน้ำส่วนผสมของเรานะคะน้ำต้มสุก หนึ่งพัน มิลลิลิตร หรือว่าหนึ่งลิตรของเรานะคะเราจะต้องทำการผสมนะคะ น้ำสบู่เข้าไปด้วยนะคะสามสิบมิลลิลิตร เราก็บีบใส่ลงไปปุ๊บมันก็จะได้ หนึ่งพัน กับ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้น หม้อนอนของเราไม่ใช่หม้อนอนหม้อสวนหม้อสวนของเราเนี่ยดูก่อนตรงนี้มันจะเป็นที่ปิดนะคะถ้าเราเปิดมาตรงช่องใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการเปิดสายปุ๊บ เราก็ดูว่า สายเนี่ยมันปิดแล้วหรือยังเพราะเรากำลังจะใส่น้ำเข้าไปนะคะ อ่ะ เทน้ำเข้าไปลูก พี่ผสมกันแล้วนะคะเทเข้าไป เอาไปแขวนไว้ที่ เสาน้ำเกลือนะคะแต่แขวนเฉยๆก็ไม่ได้อีกนะคะพวกเราจะต้องดูด้วยว่ามันมีความสูงเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายิ่งสูงน้ำมันจะยิ่ง ไหลเร็วนะคะทีนี้ถ้าเราจะวัดความสูงเราเอาหม้อเนี่ยไปแขวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราวัดจากปลายหม้อสวนตรงนี้ลูกปลายหม้อสวนนะคะจับนะคะแล้ววัด จะต้องให้ความสูงของหม้อสวนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งฟุตครึ่งถึงสองฟุตนะคะอาจารย์แล้วหนึ่งฟุตครึ่งถึงสองฟุตเนี่ย มันวัดยังไงนะคะ ปกติเขาก็จะไม่ได้มีที่วัดให้เป็นแบบ เป็นเป็นตลับเมตรหรือไม้บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยให้เราลองวัดตัวเราเองก่อนเนาะ แล้วให้ในร่างกายของเราอ่ะเป็นเป็นชิ้นส่วนในการวัดอย่างสมมุติว่า หนึ่งศอกของของพี่เนี่ยยาวประมาณสามสิบเซนสามสิบเซนก็คือหนึ่งฟุตนะคะ พี่อาจจะใช้ อีกครึ่งหนึ่งเป็น ข้อมือถึงปลายนิ้วก็ได้เป็นหนึ่งฟุตครึ่งนะคะแล้วแต่เพราะว่าความยาวของแขนแต่ละคนอะไม่เท่ากันนะคะบางคนอาจจะตัวเล็กนะคะปลายนิ้วถึงข้อศอกเนี่ยอาจจะแค่หนึ่งฟุตนะคะก็เราก็ตีไปอีกครึ่งแขนแล้วกันโดยกะกะโดยประมาณนะคะบางคนอาจจะ แขวนแล้วก็ ตั้งหนึ่งแขนแล้วก็ คืบ กะกะไปอีกหนึ่งคืบแล้วก็จับลงมาทีนี้ ปลายสายมันจะต้องอยู่ที่เตียงเพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ปลายสายของหม้อสวนนะลูกปลายสายความยาวที่เราวัดอะเราจะต้องลากลงมาให้ถึงขอบเตียงเพราะว่าเป็นส่วนที่ก้นของผู้ป่วยเนี่ยเขานอนอยู่ที่เตียงนะคะ ความสูงของมันก็จะเป็นปลายหม้อสวนถึงขอบเตียงหนึ่งฟุตครึ่งถึงสองฟุตนั่นเองนะคะอ่ะเราใส่น้ำยาเรียบร้อยแล้วเราก็ แขวน ทีนี้พอเราแขวนเสร็จปุ๊บเราจะต้องมาไล่อากาศในสายเพราะว่าหม้อมันเปิดมาใหม่ใช่ไหมมันก็ยังเป็นสายใหม่เราก็ไล่อากาศนะคะเปิดน้ำไล่แอร์เข้าไปปุ๊บ พอน้ำมันไหลใส่ชามรูปไตเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ปิดเหมือนเดิมเลยนะคะปิดเข้าไป ปุ๊บ อ่ะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ถอดกางเกงผู้ป่วยนะคะจากนั้นเอาผ้าก๊อซที่เราหยด เค วาย ไว้เนี่ยนะคะมาเช็ดที่ปลายสายสวนก่อนนะคะ จากนั้น ผู้ป่วยนะลูกนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องให้เราดูนิดหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้ สมมุติอันนี้เป็นเตียงเราพลิกตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งซ้ายก็คืออยู่ฝั่งนู้นที่ผู้ป่วยเขานอนอยู่นะคะ อันนี้เป็นทวารหนักของผู้ป่วยเนาะ สายสวนที่เรา กำลังจะสวนเนี่ยนะเราก็แตะที่ทวารหนักไปก่อนนะคะเพื่อให้เขารู้สึกตัวว่าเออเนี่ยมันกำลังจะมีอะไรเข้าไปแล้ว นะคะ บอกให้ผู้ป่วยไม่ต้องเกร็งเนาะหายใจเข้าออกลึกๆนะคะเหมือนชวนเขาคุยเบื้องต้นไปก่อนว่าให้เขาไม่คิดว่าเอ้ยมันกำลังจะมีอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแปลกๆเนาะเพราะฉะนั้น เราใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะ ก้นนะคะมันปิดกันอยู่เนาะให้เรายกแก้มก้นขึ้นนิดนึงนะคะเพื่อให้เห็นรูทวารหนักนะคะ เอาไปจ่อเสร็จแล้วปุ๊บ เวลาจะใส่ใส่สายสวนลึก สามถึงสี่ นิ้ว สามถึงสี่ นิ้วให้เรากะเอาลูกอย่างสมมุติช่วงช่วงช่วงเนี้ยมันประมาณหนึ่งนิ้วประมาณหนึ่งนิ้วก็คือเนี่ยช่วงเท่านี้นะคะ เวลาใส่อ่ะสมมติอันนี้เป็นทวารหนักเนาะเวลาใส่แตะแตะไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้เราใส่ทีละหนึ่งนิ้วใส่ไปปุ๊บหนึ่งนิ้วเราก็เถิบออกมาเห็นไหมช่องว่างมันจะเป็นช่องช่วงระหว่างหนึ่งนิ้วพอดีอ่ะนิ้วที่สองใส่เข้าไป กระเถิบออกมาอีกเป็นนิ้วที่สามอ่ะใส่เข้าไปจนสุดกระเถิบออกมาเป็นนิ้วที่สี่ก็ใส่เข้าไปจนสุดนะคะความยาวของมันก็จะประมาณ สามถึงสี่ นิ้วแบบนี้นั่นเองนะคะ พอใส่เข้าไปแล้วนะ ให้เราเปิดน้ำนะคะก็คือเปิดน้ำในส่วนส่วนนี้ก็คือเปิดเพื่อให้น้ำมันไหลเข้าไปนะคะ อ่ะพอน้ำไหลเข้าไปแล้วนะคะให้เราดูปริมาณการไหลจาก เสาจากขวดที่เสาน้ำเกลือนะคะ ว่ามันไหล เร็วหรือช้านะคะ ให้มันค่อยๆไหลเข้าไปทีนี้ถ้าเกิดสมมุติใส่แล้วเปิดน้ำเข้าไปแล้วผู้ป่วยเขาบอกว่า ทนไม่ไหวแล้วรู้สึกเหมือน อยากจะขับถ่ายเนาะให้เราดูปริมาณน้ำว่าถ้ามันเพิ่งลดไปได้นิดเดียวอย่างเงี้ยเราก็บอกให้เขาว่า อดทนนิดหนึ่งนะคะเผื่อบางที ทางมันเคยออกทางเดียวอ่ะพอเวลาเราเอาอะไรใส่เข้าไป ร่างกายมันเกิดการต่อต้านเนาะมันก็อยากจะแบบ ดันออกเนี่ยเราก็ดูให้เขา เอ่ออดทนไว้อีกนิดนึงเพื่อให้น้ำที่มันเข้าไปทำให้อุจจาระที่ข้างในมันแข็งนะลูกให้มันโดนน้ำซึมน้ำเข้าไปมันจะได้อ่อนเวลาเขาถ่ายออกมามันจะออกมาหมดเลยนะคะ อ่ะทีนี้พอเวลาเราใส่เข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้ามันถึงประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าอาจจะมากกว่าครึ่งหนึ่งอันนี้มันแล้วแต่กรณีแล้วแต่คนว่าเขาจะ รู้สึกปวดตอนไหนเนาะ แต่ถ้าแบบเป็นช่วงแรกๆที่มันลดมาอย่างเงี้ยเราก็บอกให้เขาทนนิดนึงนะคะเพื่อให้น้ำมันเข้าไปลึกๆเลย นะแต่ถ้ามันเข้ามาเกินครึ่งหรือเลยครึ่งมาแล้วเงี้ยแล้วเขาบอกปวดโอเค เราก็ทำการหยุดแล้วถอดสายสวนออกเพื่อให้เขาไปเข้าห้องน้ำได้นะคะ แต่มันจะมีในกรณีที่ผู้ป่วยบางคนเนาะอาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเงี้ยไม่สามารถลุกไปห้องน้ำได้นะคะเราก็เลยมีตัวนี้ลูก <coughs> มีตัว bedpan นะคะมีตัว bedpan ในการรองก้นให้กับผู้ป่วยที่เขาติดเตียงนะคะให้เขาถ่ายใน bedpan เลยนะคะจากนั้นเราค่อยมาเอา bedpan ออกแล้วค่อยสวนต่อเข้าไปจนกว่า น้ำเนี่ยมันจะหมดนะคะหรือถ้าเป็นในกรณีที่ผู้ป่วยเขาแบบว่ามีความอดทนสูงเงี้ยว่าแบบ ใส่เข้าไปแล้วน้ำมันเกือบหมดนะลูกน้ำมันเหลือปิ่มปิ่มขวดนะคะแบบปิ่มปิ่มเหลือแบบแค่เนี้ยประมาณเนี้ยนะคะถ้าเขาบอกว่าปวดอุจจาระเราก็สามารถหยุด แล้วก็ถอดสายสวนออกนะคะให้เขาไปเข้าห้องน้ำหรือถ้าเข้าไม่ได้ก็ bedpan เหมือนเดิมนะคะ ก็ให้เขาไปเข้าได้เลยนะคะทีนี้ถ้ามันเหลือแบบนิดเดียวเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องสวนต่อก็ได้นะคะก็คือ สามารถหยุดการสวนได้เลยนะคะเอาน้ำไปทิ้งนะคะเวลาอุปกรณ์อะไรเงี้ยพวกที่ เอ่อโดนสิ่งปฏิกูลนะคะให้เราทิ้ง ขยะติดเชื้อได้เลยนะคะ ขวดเราเก็บไปรีไซเคิลได้นะคะในส่วนนี้เนาะ แล้วเราก็เอา bedpan ที่เขาถ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาไปล้างเทสิ่งปฏิกูลลงชักโครกก่อนแล้วเราก็ล้างให้สะอาด อุปกรณ์ก็เก็บแยกเข้าชั้นเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วเราก็ทำการใส่กางเกงพลิกตัวให้ผู้ป่วยกลับมานอนในท่าเดิมท่าปกตินะคะเอาผ้าปิดตาออกแล้วเราก็บอกเขาว่าเสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราค่อยเอา ราวกั้นเตียงลงนะคะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเลย เรื่องการสวนอุจจาระขั้นตอนก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะคะน้องที่อยากเห็นแบบเป็นเวอร์ชั่นเต็มเนี่ยเราสามารถดูได้ในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ อาจารย์มัทุรดาเนี่ยหรือว่าผอ.ของเราเนี่ย อธิบายไว้ละเอียดมากเลยนะลูกในเว็บไซต์นะคะเราเข้าไปดูในเว็บไซต์เพิ่มเติมได้นะคะ เรื่องนี้ ไม่มีการทำคลิปนะคะมีแค่ใบงานที่สิบเก้า หนึ่งใบเท่านั้นนะคะมีใบงานใบเดียวนะลูก นะคะเราก็เขียนคำตอบแล้วก็ ถ่ายรูปส่งเหมือนเดิมได้เลยนะคะ หลักในการสวนอุจจาระนะคะก็คือหลักสะอาดนะคะ แล้วก็ตัวน้ำยาสำเร็จรูปนะคะตัวน้ำยาสำเร็จรูปปัจจุบันนี้นิยมใช้กันเยอะนะคะก็คือ Unison Enema นะคะหรือว่า Fleet Enema ก็ได้นะคะเราจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ มันจะมีคำถามในใบงานเราก็สามารถเอาไปตอบได้เลยนะคะ คำตอบในใบงานเกือบหมดละเหลือเราไปลำดับวิธีการขั้นตอนอาจจะมีแค่ข้อสองข้อที่เราจะต้องไปเรียบเรียงให้เข้าใจง่ายแล้วเราก็เขียนลงใบงานได้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้นะคะมีประมาณเท่านี้นะคะเรื่องของการสวนอุจจาระนะคะ น้องคนไหน ได้ละคำตอบแล้วก็เตรียมทำใบงาน ใช้หลักสะอาดลูกใช้หลักสะอาดนะคะ อ่ามีน้องถามเข้ามาน้องเอิญเนาะใช้หลักสะอาดในการทำสวนอุจจาระลูกนะคะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับของเสียอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้หลักสะอาดแต่ถ้าอันไหนที่มัน เอ่อ ต้องปลอดเชื้ออย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกแผลพวกสวนปัสสาวะเข้าไปนะคะเพราะว่ามันเข้าไปในร่างกายนะคะแต่ว่านี้เข้ามาทางที่มันขับของเสียมันเลยต้องใช้หลักสะอาดก็พอนะคะ อ่ะมีน้องคนไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่จะให้พวกเรานะคะไปทำใบงานเนาะแล้วก็ส่งงานตามปกติได้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้มีแค่ใบงานใบเดียวนะคะไม่ต้องทำคลิปเพิ่มนะ น้องคนที่มาเรียนย้อนหลังเราก็พิมพ์ชื่อเลขที่รุ่นรุ่นไว้ได้เลยนะคะจะได้เป็นคะแนนช่วยในการเข้าเรียนนะคะ อ่ะวันนี้ไม่มีคำถามเพิ่มเติมเนาะ อ่ะถ้างั้นพี่ขออนุญาตนะคะปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะจะได้ไม่ต้องดูคลิปนานแล้วก็เราจะได้ไปทำใบงานกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ